สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน เบิ่งบ่าวกวางพาไป อัปเดต เกี่ยวกับไม้สวนของ พี่ชายบ่าวกวางพี่น้องงามงามไม้เรากำลังงาม เว้าถึงไม้กวัก มงคลพี่น้องกวักแคะมรกต ด่างเลมอน สายพันธุ์ของเฮียช้าง กวัก แคะเฮียช้างพี่น้อง บ่าวกวางพามาเบิ่งอัปเดตข่าวสาร เนี่ยเรา ไม้เรางามงามที่ผมพามาเบิ่งบางเดือนที่แล้วเนี่ย2 เดือนกว่าๆหรือเกือบรวมๆ2 เดือน เนี่ยต้นนี้โคตรงามเลยพี่น้อง เฮีย เดี๋ยวมึงดู อัปเดตต้นไม้ให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อน เนี่ยต้นนี้งามพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ครับ นี่ล่ะ นี่ต้นนี้ ผมไปเบิ่งครับผมใส่กล้องหน้าถ่ายเลยพี่น้องเลย สวยดิ ต้นนี้ประมาณ2 ปีเลย ลูกพี่ฮอด2 ปีไป ปีครึ่ง2 ปีเอ้ยแม่นปีครึ่งครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม นี่ไม้ปีครึ่งนะครับแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะโตทุกต้นนะ ไอ้รุ่นในกันเนี่ย บ่โตกันหลายเลยครับรุ่นในกันเนี่ยซ้ำหัวมีขีดไฟเนี่ย ซ้ำนิ้วก้อยน้อยๆรุ่นในกันนะรุ่นนี้มันเลี้ยงมันงามกว่าหมู่นะครับ สวยอีหลี ไม้ต้นนี้อันนี้คือรวมๆครับ ยอดครับ กวักมรกตแคระด่างเลมอนครับเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นโรงเพาะชำของเฮียเพิ่นนะครับ โอเค แม่นหมดได้พี่น้องมันเลี้ยงครับสาบเลย นี่ใช่หมดเลยนะครับแต่ว่า ฟอร์มมันบอกด่างก็มีเลยไม่ใช่ว่ามันจะด่างทุกต้นนะมันบ่ได้ด่างทุกต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้อยู่ด้านหลังไอ้พวกนี้เป็นอีกฟอร์มหนึ่ง เนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เป็นกวักแคะเกินพี่น้องแต่ว่ามันบ่ด่างมันบ่เปิดด่างนะครับผม เนี่ยเต็มเลยกวักธรรมดาก็มีนะกวักธรรมดาอยู่ด้านในใบมันสียาวๆอันนึงนี่ตุ้มกวักธรรมดามาให้เบิ่งครับ เนี่ยพวกนี้กวักธรรมดาเด้ นี่มันจะยาวใหญ่ๆอันนี้เป็นกวักธรรมดา แต่ถ้าเป็นกวักด่างเลมอนเนี่ย อย่างที่ผมพามาเบิ่งพี่น้องเนี่ย อันนี้คือเป็นแคะ เป็นกวักแคะนะครับ มันจะเลี้ยงใหญ่ซ่าพี่น้องแต่ว่าเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่าย ตายยาก ประมาณนะครับ เนี่ย เบิ่งต้นไหนเนาะลองเอาไปเราสิส่งลูกเอาไปส่งลูกค้าเมื่อกี้นี่ โอ้เราอ๋อเราเก็บไปแล้วเราเก็บไปแล้ว ต้นน้องงาม มันย่างเข้ามาหลังบ้านพี่น้องมาอัปเดตของเรา นี่ตัวนี้ก็แม่นเลยครับ แกใส่กรงไว้อย่างดีนะ ป้องกัน สัตว์เลี้ยงมาแล่นเหยียบประมาณนะครับผมว่าไม้เขามันบ่ได้เป็นไม้ ต้นลำต้นแข็งเป็นลำต้นอ่อนๆนะพี่น้องว่าถึงกวกนะครับ งามเนาะ สุดยอดเลยเราเลี้ยง ว่าต้นนี้นี่ เฮียแก บ่ได้ปล่อยได้พี่น้องเฮียแกไอ้เฮียช้างอ่ะเราเลี้ยงไว้เป็น เขาเอิ้นว่าไงครับผมเป็นโปรไฟล์สำหรับสวนเรานะครับต้นเนี่ย สุดยอดอะค่าตัวน้องโอ้ยบ่ต้องบอกถึงพี่น้อง <laughs> สูงแต่แบบเพื่อนๆหรือว่าแบบ กลุ่มของเพื่อนๆที่ เกี่ยวกับชมรมคนรัก กวักมรกตแคระด่างเลมอนเพิ่นก็จะทราบราคากันนะพี่น้องตัวนี้ ราคาโอ้ยสุดยอดพี่น้อง เพื่อนท่านใดอยากทราบค่าตัวน้องเขาก็ลองไป search เบิ่งอยู่ตามกลุ่มแล้ว search คำว่า กวักแคระ ด่างเลมอน ชมรมคนรักด่างเลมอนแบบสายพันธุ์100%นะมันจะขึ้นเลยพี่น้องว่าเพจใดกลุ่มใด ที่ มีคนเข้าไปติดตามหลายประมาณนั้นนะครับ เอาพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ละมื้อนี้ก็พามารับชมกวักด่างแคระ เลมอน ชอบคลิปนี้จังใดหรือว่าบ่าวกวางก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมเดี๋ยวบ่าวกวางจะมา อัปเดตให้เบิ่งใหม่รอบ ต่อไปครับ มื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับทุกๆคน